อันเอามาน้ำใหญ่น้ำใหม่แม่ก็เลยแก่มา
อืม
จ้าสวัสดีค่ะ
แก่มาพอดีมือเล็กออกพอดี
วันนี้มา
อืม
หาแนวทางเนาะค่ะ
แม่ซื้อว่าหยังก่อน
แม่
แม่เขียนจ้ะ
ไข่เขียน
เขียนมาหาแนวทางนะแม่เขียนเนาะค่ะ
อืมเอาเอามาแต่ไสค่ะรถคัน
รถ
เนาะ
ท่านนี่อายมาจากกรุงเทพ
แม่เขียน
อืมป้าจะมาขับมาหุ้น
เอาเพิ่นเอาเอามาให้สองเทียแล้วสองเทียแล้วแล้วก็ออก คือเก่าดิงวดอันตัวอันขั้นก่อนขั้นเหลี่ยเอาไปขายนั่นการสิบเอ็ดมางกลางตัวเดียวเลยนั่น
อืมอันเว้าอยู่นี่เว้าอยู่นี่เพิ่นรับรถมาขายต่อติแม่
อืมท้ายมัน บ่เพราะว่าผู้อ้ายเฮ็ดงานเฮ็ดการอยู่พุ่นแล้วแล้วบัดนี้เขาก็เฮ็ดเฮ็ดแล้วแล้วยามเวลามันเก่ามาบ่มีผู้ขี้ผู้หยังเขาก็เอามาให้น้อง
อ่า
ที่จังซี่แหละจ้ะ
อืม
เพราะว่า
งวดก่อนนี่เอาคันนั้นมาออก11
จ้า
บัดงวดนี้เอาคันนี้มาออก97เลย 79 เลยอืมแล้วแม่เขียนบ่ได้จักบาท
แม่นจ้ะ นั่นล่ะ บ่ได้แล้วมันไปซื้ออันแม่มันซื้อบ้านน้ำมันรถอันนายกติ
จ้า
อันหกเก้าเก้า
อืม
ตัวนี้มันก็เขียนไว้คือกันนี่จำมาแม่นั่นมันเป็นคนลืมง่ายแม่นบ่ล่ะ
บัด แม่บ่ซื้อ
แม่นจ้ะก็เลยบ่ซื้อตัวนี้
แล้วงวดนี้คิดว่าสิซื้อตัวใด
จักแม่ก็ว่าสิซื้อ
อย่าบอกเด้อว่าวนอยู่ในหั้นน่ะ
วนอยู่ในหันล่ะวนอยู่ในอันตัวรถนี่ลองเบิ่งซะกัน
อื
อืมมาแล้ว
ม เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวอย่าเฝ้าพวกหนูถ่ายคลิปแม่เขียนอยู่พ่ออย่าเฝ้าเด้อ
อืม อืม เอานะแม่เขียนซะก่อน
เดี๋ยวหนูสิสัมภาษณ์ให้ค่าน้ำซ่ากาแฟอยู่อย่าเฝ้าปาก
เออ
ให้ได้อันนี้จะหาหน้าที่ก่อนอืมแม่ว่าจะวนเอาอยู่ในหันนั้นบ่ค่ะมันมีเลขแค่สามตัวได้เลขบ่
จ้ะ มันมีเลขแค่สามตัวแม่ว่าคันสมมติว่านั่นก็ว่าสิวันนั่นยามเวลาฝันจั่งซี้คันสมมติมันฝัน คือจังอีนางนี่ฝันนี่ก็คิ้วคักว่าหั่น
ค่ะ
แม่ก็บอกอยู่แม่ว่ามันมีเก่าดินางคือบ่เอาเก้าอัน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 เจ็ดลองเบิ่งผู้แม่บอกน่ะมันกับลูกมันก็มาตีน้ำกันไปมันก็เลยไปน้ำเขาอ่อน
จ้า อืม
อืม
หลอนมันก็เลยเป็นบ่เข้าซื่อๆ
อื ม
ที่จริงวังหันนั่นเพิ่นฝันได้กิเห็นงูใหญ่
ดินางนั่น จ้ะ อืม
ต้องตีเจ็ดเก่านี่ มันจังสิถือเนาะ
แม่น แม่ก็ว่าแล้ว แม่ก็บอกว่าซ้ำบ่น้ำมันได้ยินเสียงกบห้องแม่นบ่ล่ะ
อืม เพิ่นตีบ่ถือ ซื่อๆ อืม
จ้า
ได้ยินเสียงกบห้องแล้วไปงมก็ได้กบตัวเดียวขึ้นมาแหม
อืม อืม
อื
เป็น
อืม
ม
ได้กัน อันแม่ข่อยฝันว่างูอั่นมาตอดเงามอกมอกใส่ข่อยจังซี่ล่ะ
ตีบ่ถือซื่อๆฝันคิวอยู่ อืม
อา
เอามันก็เป็นอันอันเจ็ดอันเก้าอันตัวนางผู้แม่ว่าให้
อืมอืม
อื
คือบ่ไปซื้อสู
ม
อ่า แม่
โอ้ยบ่ข่อยอันนั้นเหมือนละแม่แม่เงินก็เด้ผ่านว่านั่น
โอ
เออ
เออเอาไปมาเลยบ่ได้ซื้อ
้
อืม
เสียดายเนาะแม่เนาะ
เออบ่มีเงินจักบาทมีเงินอยู่คันร้อยหนึ่งที่กะแพงไว้ถ้าซื้อข้าวสู่ลูกกินจังซี่แม่ลูกอะ
อืม อืม
อืมเข้าใจแล้วแม่บ่มีหน้าแม่นบ่ค่ะ
นั่นล่ะ ก็เลยเป็นช่วงนั้น จ้าบ่มีหยังดอก
อ้าวอันเลขรถนี่มันเป็นถ้านนทิยาเบิ่งหันเป็น579บัดนี้แม่สิซื้อวนอยู่ในหันมันก็สิเหลือแต่57กับ
มีแต่ จ้ะ
ห้าเก้า
แม่น
59มีสองคู่เท่านี้บ่
อืม
มีสองคู่เท่านั้นล่ะ
แม่เขียน อื มแม่
นี่ตามแม่ว่าว่า
แม่สิเสี่ยงเบิ่งคันฝันดีๆสินำอีกแม่นบ่คะ
จ้ะเพราะว่าอันว่ากันมาบ้านยามใดฝันนี่ มันสิเข้ากันกับเฮาลูกสาวเลย
อื
อืม
อันแม่ก็สิไปสอนให้ฟังว่า
ม
เอาเอามันมันคืออันเข้ากันนี่ล่ะแม่ เอาเข้ากันก็คือจังซื้อเลยแม่ว่าน่ะ
จ้าอืม
ตาก็เจ็บตาก็บ่เห็นหุงนี่ในลูกข้างนี่
ตาเป็นหยังเนี่ย
มันเป็นต้อกระจก
อ
แล้วแล้วไปืหาหมอสองเที่ยสามเที่ยเพิ่นว่าสิส่งกาฬสินธุ์ก็เลยว่ากันอยู่ดีมีแห้งกันจักหน่อยจักประมาณนั้นแล้วรอปีใหม่แม่จะสิไปกาฬสินธุ์อยู่ให้พระเจ้าต้องการ
ม แม่อายุเท่าใดแล้วค่ะ
เจ็ดสิบกว่าแล้วจ้ะ
อืม
เจ็ดสิบเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้านี่ล่ะ
เอา
อืมเกือบ 80แล้วจำ
จ้ะ
อา
ลูกจำหลานได้หมดเว้าอิหยังไปจำได้หมด
อา
จับได้อยู่แต่ว่าคันอันจังอันหมู่ตัวเขามาที่บ่เห็นจ้ะคันมาไกลๆจังหน้านู่นนี่ตามแม่นานเห็นบ่
อืม แนมไกลบ่เห็น
อืม
เรามาก็สองเที่ยแม่ก็จำเราได้อยู่
อืม จำได้
อืม
จ้ะแต่ว่าคันมาใกล้ๆนี่เห็นอยู่นี่
อ๋อ
อา ก็ยัง ก็ยังดีคักอยู่
เดี๋ยวสิพาไปส่องเบิ่งรถอีกแม่แขนว่าสิซื้อวนอยู่ในรถนะคะ เพื่อพี่น้อง FC บ่ทันเห็นทะเบียนรถนะคะ
อืม เพราะว่าแม่เขียนเพิ่นเคยบอก อ่า ลูก ลูกซื้อหมู่บ้านก่อนเนาะค่ะเนาะ
ว่ารถค้ำรถคูณนะ
อืม
เออเพิ่นก็เลยว่ามันสิออกอยู่รถ
คะ เพิ่นว่าจะซื้อวนอยู่นี่
จ้ะ
มันออกแล้วเจ็ดเก้าถ้าวนนี่จะวนได้แค่ห้าเจ็ดกับห้าเก้านะคะ นะคะ
อืม
อืม เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะห้าเจ็ดห้าเก้านะคะสองคู่
เออ
เลขมันซื้อง่ายมีแค่สามตัวเนาะ
จ้ะ
ถ้าเป็นทะเบียนสี่ตัวนี่สิมีหลายหาง อันนี้ทะเบียนสามตัวมัน
แม่นอันนี้
ค่ะ
เลยซื้อง่าย
มันนั่นทะเบียนมีสาม
แม่เขียนเพิ่น
เอาบันห้ามัน
งวดว่างหั้นเพิ่นบอกลูกสาวเพิ่นซื้อเนาะค่ะ
เอ่อเก้าตัวมันขาดเลขหกนี่เป็นไปได้
เพิ่นก็ เอ่อลูกสาวเพิ่นผั้นบ่ได้ซื้องวดนี้เพิ่นว่า
มัน บางเที่ยก็บ่แน่
แต่ว่าแน่นะ
รถของเพิ่นออกมาใหม่
จ้ะเพราะว่ามันจังซี่
เพิ่นว่ามันต้องออกอยู่นี่เนาะค่ะ
ออกตลอดเลยหัว
แต่ใกล้ๆมือ
นี่ล่ะค่ะ มันก็ยัง
แม่เขียนฝันเดี๋ยวเขาขอสัมภาษณ์เลยเด้อค่ะ
ห้าเจ็ด
เพื่อฝันเห็นเจ้าที่ทางมาให้สามตัวแดงครึ่งครึ่ง
กับห้าเก้าเนาะค่ะเนาะ มันยังเพราะว่าเจ็ดเก้ามันออกไปแล้ว
เพื่อนปีหน้ามาให้วนอยู่นี่แหละนะคะลูก
แต่ก็บ่รู้เนาะค่ะว่าแนวทางมันสิออกตัวใดขอให้
อย่าเฝ้า
ขอให้
อย่าเฝ้า
FC
เพิ่นสิไปป้าอ้อยเพิ่น
เอ่อ
เดี๋ยวแป๊บเดียวหนูสิให้เงินอยู่
ว่าเพิ่นสิบอกไว้
ขอให้ FC
อย่าเฝ้าไปห้วยตัดไว้บ่ได้พอสามร้อยเท่านั้น
โชคหมานนำแม่เขียนในงวดนี้เนาะค่ะ
อันนี้ก็ค่อยเว้ามันก็คิ้วแน่อยู่ดอก.
งวดก่อนบ่ได้มาทายทำเพิ่นค่ะ